ความลี้ลับของจิตในคราวที่พระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป ได้อยู่ปรนนิบัติหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม ที่วัดธรรมสามัคคีนั้น พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป ได้รับการสั่งสอนแนะนำถึงความลี้ลับของจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะนั่งภาวนา เมื่อเกิดเห็นนิมิตบางอย่างขึ้น แม้จะออกจากสมาธิมาแล้ว ขณะเมื่อเดินบิณฑบาตก็ยังมองเห็นสิ่งประหลาดประหลาดอยู่เนืองๆ หลวงปู่ตื้อท่านสอนในเรื่องนิมิตที่เกิดขึ้นว่า นิมิตนั้นจำแนกไปหลายประการ จิตของนักปฏิบัติมีหลายขั้นตอนตามนิสัยบารมีของแต่ละคน พูดถึงผู้มีสมาธิดี จิตใจบริสุทธิ์สะอาด ก็จะปรากฏนิมิตที่แจ่มใส เป็นไปด้วยอำนาจฌานและอำนาจแห่งญาณ ตอนที่พระอาจารย์เปลี่ยนออกเดินบิณฑบาตตามหลังหลวงปู่ตื้อและพระภิกษุองค์อื่นๆ ท่านมองเห็นผู้คนในลักษณะต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับที่ตาเราเห็น ตอนแรกๆ ก็คิดว่าเราไปสร้างนิมิตเอาเอง พอนานๆไป ก็เห็นว่าเราพบเรื่องจริงเข้าแล้ว จึงได้นำมากราบเรียนปรึกษากับหลวงปู่ตื้อ แล้วท่านให้ข้อคิดดังนี้ หนึ่ง ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มผ้าสีเหลืองเดินเข้ามาหา แสดงว่าจิตของบุคคลเหล่านั้น เป็นผู้มีศีลห้าอยู่เป็นปกติ มีสมาธิ มีการปฏิบัติศีลอย่างสม่ำเสมอ ละเว้นจากการทำชั่ว มีใจเป็นพระเป็นธรรม สอง ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มด้วยผ้าขาว แสดงว่าจิตของบุคคลนั้น มีศีลห้าเป็นปกติ และมีใจเป็นเทพเทวดาแล้ว สาม ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มเสื้อผ้าขาด ผิวคล้ำไม่มีสง่าราศี แสดงว่าจิตใจของบุคคลนั้นตกต่ำลงไปกว่าความเป็นคน คือมีความคิดแต่จะทำชั่ว สี่ ถ้านิมิตเห็นบุคคลที่ใส่เสื้อผ้าดำสนิท จิตของเขามีศีลที่ไม่บริสุทธิ์ ใจบาปหยาบช้า ที่ต่ำไปกว่านั้นคือจะเห็นเป็นลักษณะของเดรัจฉาน เช่น ควาย ต่ำลงไปก็เป็นสุนัข ต่ำลงไปก็เป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลาน เช่นงูเป็นต้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร พุทธคุณชาแนล เรื่องเล่า บันทึก ลึกลับ เวรกรรม ธรรมะ